รถแล่นพี่น้อง รถแล่นไกลเสร็จเลย รถไถรถไถกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง <coughs> น้ำผ้าแฟนคลับแฟนช่องครับวันนี้ <coughs> มาอยู่ร้านพ่อเพชรพี่น้อง มาเบิ่งง่วงงามพี่น้อง ง่วงงามง่วงหูจะคว่ำ ง่วงหู มาตามตัวเลขแนวทางพ่อเพชรพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงวดวันที่ สิบหกตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอ้ยพี่น้องเอ้ย ซื้อไปซื้อมาอยู่นี่แหละพี่น้อง งวดบางหันนี่กะเพิ่นให้มาหาเจ็ดหาแปด มันออกหาหก กับหาเก้า ซื้อบนซื้อล่างยางยางอันละแต้ม <coughs> ตามผู้ใดขึ้นซื้อขึ้นซื้อลงกันสิมานี่ดอกพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางของพ่อเพชรงวดที่ผ่านมาเนาะ จะเพิ่นให้มาหาเจ็ดหาแปด มันออกห้าเก้า แล้วก็หกห้า ครับพี่น้องครับ มันนี่มาตามตัวเลขแนวทาง พ่อเพชรคือเก่าครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับว่าเพิ่นฝันไปมาเบิ่งง่วงงามเพิ่นนำพี่น้อง เอฟ ซี ว่าหูจะคว่ำหูจะคว่ำพี่น้อง แล้วหูจะคว่ำครับพี่น้อง เอฟ ซี สู้ไหมเพิ่น มีมีสีมีสันขึ้นหลายพี่น้อง คุณ มีสีมีสันขึ้นหลายหลายพี่น้อง เอฟ ซี ตะกี้แล้ว จอยแข็งแรงเลย พ่อเพชรเพิ่นเป็นไทยชีวิตมาพี่น้องไทยชีวิตเพราะเขาเจ้าจะเอาเพิ่นไปไอ้ ลงเฉียดนะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ เพิ่นลงพ่อเพชรเพิ่นเห็นพ่อเพชรเพิ่นเห็นเพิ่นก็ลิลิตุน เพิ่นเลยเอามา เอามาตั้งแต่งวดตัวนี้มาก็ให้โชคดีดีพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็หูจะคว่ำความ หูจะคว่ำว่าล่ะก็สิย่างมาหาเพิ่นเด้เพิ่น มาบ่ได้ดอกเสียงมัดไว้อยู่ พี่น้อง เอฟ ซี หูจะคว่ำหลายงวดตัวนี้ อืมสีสันเรา แปลกหูแปลกตาขึ้นหลายแหละพี่น้อง เอฟ ซี สีสันเราดีดีเดี๋ยวนี้มีน้องแหละเด้พี่น้องมีน้องแหละ มีน้องให้พ่อเพชรแหละ มีน้องให้พ่อเพชรแหละพี่น้อง เอฟ ซี พ่อเพชร ดีใจน้องพ่อเพชรน้องพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ได้น้องแล้ว อ่ะกลับไปบอกไปจากก็พ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับไปสอบถามตัวเลขแนวทางน้องพ่อเพชรพนำว่างวดนี้เพิ่นฝันไปนะ มันมีโอกาสได้นั่งคุยกันจักเถี่ยพี่น้อง มันมีโอกาสได้นั่งคุยกันจักเถี่ย มาหลอกก่อนก็ได้ยืนคุยกัน บ่วินว่าง <coughs> ขายของดีหักพี่น้อง
เลยมาก มา
สวัสดีพ่อเพชรครับสวัสดีพ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพ่อเพชรเฮ็ดอีหยังอีกเฮ็ดอีหยังอีก
จังไหนมาจังไหนเนาะ
เฮ็ดอีหยังอีกบัดนี้
ก้อยลูกค้า
ผมลูกค้ามาสั่งก้อยไว้
ครับลาบก้อยซอยแซ่
โอ้ขายหมดลาบ
อ๋อขายลาบ
ขายลาบแล้วก็ขายลาบ
น้ำตก
มันบอกพ่อเพชร
ครับ
ให้ลาบแล้วก็ขายลาบพ่อ
แมนให้ลาบให้โชค
เออ
ขายลาบขายก้อยซอยแซ่น้ำ
เอาอย่าคอปปอกปอกปอกเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวถ่าเราจะข้าวกัน
ครับ
ถ่าเพิ่นพี่น้องแป๊บนึง ลูกค้ามาสั่งไว้บ่พ่อเพชร
แมนครับ
เดี๋ยวเจ้าจะมาเอาจี
ครับ
โอ้
ค้าสั่งเอาไว้
อืม
รอสักครู่
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งพี่น้อง
ของน่ะ มีว่าจะของซื้อเลข
ครับ
มีคนมาว่าโอ้ยเลขออกแล้วว่าสั่นออกตัวได้เพื่อน
อ่า
เจ็ดแปดห้าสั่น ล่างสี่สามนั่นโอ้ย ถือรักคอยซื้อเก้าศูนย์สั่น
โอ้โห เจ็ดแปดห้าก็สี่สามเจ็ด
เอออันเพิ่นว่า ในฝัน
ครับ
ว่าเลขออกแล้วว่าสั่นออกตัวได้สั่นว่าน่ะ
อ่า
บนออกเจ็ดแปดห้าล่างออกสี่สามโอ้ยเขาไปถึงดอกคอยซื้อเก้าศูนย์มาสั่นความฝัน
โอ้เจ๊เจ๊รับสิเก้าศูนย์พี่น้อง อืม
ความฝันความฝัน้
โอ อ่าขอบคุณขอบคุณเจ๊ครับ
เออเออเออ
เอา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 พี่น้อง
เอา
มาฟังมาฟังพ่อเพชรเพิ่นบอกอีกเส้นหนึ่งพี่น้อง
พอ ฮะ
สวัสดีพ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี
เอา
สวัสดีพ่อเพชรพ่อเพชรพ่อเพชร
ยับจูดเลยบ่เดี๋ยวนี้
พ่อเพชรพ่อเพชร
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพิ่นเพิ่นฝันว่าอย่างก็เพิ่นเพิ่นสิเลขเก้าศูนย์
ฮะ
เห็นบ่
เพิ่นซื้อเจ็ดแปดห้า
ฮะ
โอ้
เพิ่นซื้อ
เออเพิ่นซื้อเก้าศูนย์
เออเออเพิ่นซื้อเก้าศูนย์ แต่ว่าเลขออกก็ยังก่อน
ในฝันเนี่ยน่ะ
เออ แม่บ้านเพิ่นฝันพี่น้องแม่บ้านพ่อเพชรเพิ่นฝันแหละ
เพิ่นฝันว่าเลขมันออกเจ็ดแปดห้า
เพิ่นซื้อเพิ่นเพิ่นฝันเลยน้อง เอฟ ซี เพิ่นฝันว่าเพิ่นซื้อเจ็ดแปดห้าบ่คือว่าเออเออซื้อเก้าศูนย์
เออเพิ่นซื้อเก้าศูนย์แต่ว่า
อ่า
เลข มันออกเจ็ดแปดห้า
อืม
ก็บ่ถือตัว
พวกมาหันพี่น้อง เอฟ ซี พ่อเพชรเพิ่นได้บอกอยู่เด้พี่น้อง หกหาหกหานะแต่ว่าแอดเพิ่นบ่ได้ใส่ใจเลยบ่ได้เขียนลงเลยพี่น้อง เอฟ ซี
เขียน
ก็เลยไปเขียนแต่หาเจ็ดกับหาแปด เขาใส่พี่น้องมีโชคมีหมานอยู่เลยเนาะ โอ้แต่เสียดายพี่น้องเอฟซี
แมน ของ เอา ก็ สัมภาษณ์คนละมือเนาะ
เออ
อ่าป้าไหวมาแมันบ่
ครับ
ป้าไหวมาแล้ว เราก็ได้หกหาไปเด้
อืม เพราะว่ามือมือมือมาสัมผัสอยู่นี่พ่อเพชรยืนขายของเลยพี่น้อง
หกหา
อยู่ปิ่งไก่อยู่ยืนปิ่งไก่ยังมื้อเช้านะพ่อเพชรก็ว่าเดี๋ยวว่างระวังเด้อหกหาเด้อระวังสินะแต่ว่าแอดผัดบ่ได้บ่ได้ลงตัวเลขให้
อืมป้าแหลกมาเฝ้าๆเนาะมื้อนั้นมันก็เลยหลงตัวเลขตัว
แม่น ครับ อืม
หลง
วันนี้พ่อเพชรยังไม่ฝัน
ครับ
มีแต่แม่บ้านฝันแล้ว
เอาของอัน แม่บ้านไปก่อนก็ได้
เออจะมาตามพ่อเพชรอีกครั้งหนึ่ง
อันนั้นเพิ่นก็ฝันแม่นนี่กันล่ะ
โอ้ยแม่นเด้พี่น้อง แม่นแม่นแม่นผู้นี้แม่นแม่บ้านเพิ่นฝันแม่น
การ ลงเจ็ดแปดห้าไปให้เพิ่นก่อนไปเสี่ยง
เพิ่นฝัน เพิ่นฝันแล้วเพิ่นซื้อหยังก่อน
เพิ่นเพิ่นฝันว่าเลขมันออกเจ็ดแปดห้า
เออ เจ็ดแปดห้า
เออเงินบ่แน่เด้ ฝันมันมันออกเจ็ดแปดห้าแต่ว่า อัน เรา เราหันซื้อเก้าศูนย์
ตัวตัวแม่บ้านเพิ่นน่ะซื้อเก้าศูนย์พี่น้อง
เออ
เพิ่นบอกมันออกเจ็ดแปดห้ากับสี่สามแล้วอ่ะ
เออแม่น
นี่พี่น้อง
นั่นแหละ เอา ตัวนี้เราไปเสี่ยงโชคเบิ่ง
เชียงส่งเพิ่นก็ก่อนพ่อเพชรเนาะ
แม่นเอาไปเสี่ยงโชคเบิ่ง
เพราะว่ายังอีกหลายมืออยู่เนาะพ่อเพชรเนาะ
แม่น
เอาไปเชียงฝันมันซะก่อนพี่น้อง แม่บ้านเราฝันแม่นแม่นเด้ งวดก่อนก็ฝันเกี่ยวรถงัวเนาะ
อ๋อแม่น
งัวกับเบรกบ่อยู่เขาไม่รอเจ็ดสามสามเจ็ดมั้ง
สามเจ็ด แปดสามเจ็ดห้าแปด
อืม
ที่นี่ สามเจ็ดห้าแปด
ฝันเกี่ยวกันเจ็ดสามก่อสามเจ็ดพี่น้อง
อ๋อ งวดก่อนมันฝันเกี่ยวไอ้ว่า ได้ ถอยรถขั้นบนขึ้นบนปั้นนะ
แม่นแม่น
นั่นวะ
แม่น
ขั้นแกงว่านั่น
แม่น
มันสามเจ็ดห้าแปดทะเบียนมันน่ะ
อืม มันซื้อขึ้นซื้อลงเหรอเนาะ
อ่า สามเจ็ดห้าแปด
เออ ซื้อขึ้นซื้อลงก็ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ แต่ว่าพระเพชรเพิ่นได้บอกอยู่เด้อเราอย่าลืมหาหกหาหาหกเด้อแต่ว่าแอดบ่ได้บ่ได้เขียนลงมื้อนั้นเนาะ
อัน หกหานั้นมาจากกัน พ่อแม่ที่เราเสียไป
อายุเพิ่นนี่เนาะ
อ่าแม่ เพิ่นมาที่ว่า อ่า มีคนจุงควายมาหาโตนบ่
เออเออเออ
จุงควายมาหาโตมาขายเพิ่น
เออเออแม่
เออควายเอาไม่เท่าควายน่ะ
อืม
เออเพิ่นเขาสิขายให้สามตัว
อืม
เขาจะให้สามตัวเขาบ่ให้สองตัวนั่นน่ะ
อืมอืม
เพราะว่าเนื่องจากว่าอ่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมเอาสามสองไปเสี่ยงมันบ่
อืมอืม
เอาสามสองไปเสี่ยงที่ว่าแดงจึงครึ่งนั่น
ครับ
บาดเนี่ยมามา มานอนฝันว่าเขาจูงควายมาให้หาตัว
อืม
เพิ่นบ่เพิ่นเขาสิให้สามตัวสองตัวนั่นเขาบ่ให้เขาว่าจั่งซี้
อืม
อัน อัน
อายุเพิ่นเท่าไหร่ก็หกสิบห้าเด้อเนาะ
อายุ แม่น่ะ
อืม
หกสิบห้าปีพอดี
อืม
แล้วผู้พ่อนั่นแปดสิบเก้าปี
อืมอืม
แต่แต่ผู้พ่อนั่นว่า อ่าบ่ ข่อยบ่เอาดอก สามตัวนะ
อืม
ควายตั้งหาตัวข่อยบ่เอาดอกสามตัว
อืม
ข่อยก็เฒ่าแล้วเพิ่นว่าซี่ข่อยก็เฒ่าแล้วข่อยจะอยู่ซื้อดอก
เออเออแม่นแม่น เออแม่น
เอาเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นเฒ่าแล้ว ผู้เฒ่ามันก็เป็นเก้าตัวเนาะ
เก้าแม่น
เฮาก็โง่เองเนาะ
เออแม่น
มันว่าตีตีบ่ถือเองเนาะอันว่า
แม่น เอามันเป็นหยังเนี่ย
ควายหาตัว
วันนี้แม่บ้าน
แต่ว่าอันหกหานคือ มันเป็นอัน อายุผู้แม่
อืม
กะ มานำ อาจารย์ไว้เพิ่นก็ยังได้อยู่หกหา
แม่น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 พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอ่ะวันนี้เอา
ทำไม
เอานี่ไปก่อน
ทำไม
เลขแม่บ้านเพิ่นพี่น้อง เอฟ ซี
โอ้เอา
แม่บ้านเพิ่นฝันว่า
มีฝากไปก่อน
เพิ่นฝันว่าเพิ่นสี่เลขเก้าศูนย์ สี่เลขเก้าศูนย์แต่ว่าเขาห้องห้องสวนบ่ประเภท เลขมันออกแล้วเจ็ดแปดห้ากับสี่สาม นี่พี่น้อง เอฟ ซี แนวทางของแม่บ้านพ่อเพชรเด้ ฝากไปเป็นแนวทางของพ่อเพชรเนาะ หาโชคหาหมานจะมาตามพ่อเพชรอีกทีหนึ่ง ตามความฝันพ่อเพชรอีกทีหนึ่งอันนี้ความฝันแม่บ้านเพิ่น
ฟันคักๆสิบอกอีกรอบหนึ่งดอก
เพราะว่าฝันแม่นทั้งผัวทั้งเมียเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณพ่อเพชรครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางชุดต่องวดจะเป็นเจ็ดแปดห้าเก้าศูนย์สี่สาม เราไปเสี่ยงฝันเบิ่ง
โชคโชคมันมันสุขุสุขคน เอฟ ซี ก็ได้
ขอบคุณขอบคุณพ่อเพชรคร
เอา คัรับครับ
บ